พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้มีปัญญา ควรตามรักษาจิต ดังนั้น การที่ใช้ปัญญา กลับมาสอดส่องที่จิตภายใน จากการที่มีดวงตา มองออกไปข้างนอก ปัญญาก็ส่องออกไปข้างนอก เห็นเรื่องราวข้างนอก เห็นถูกเห็นผิด ชุลมุนวุ่นวายกับเรื่องที่ไม่มีวันจบข้างนอก ใช่แบบข้างนอก มีเหตุผลแบบข้างนอก มีความรู้จบปริญญาแบบข้างนอก แล้วก็จากกันไปแบบข้างนอก ทรัพย์ถ้ามีก็มีแบบข้างนอก แต่ล้วนไม่มีวันจบ เพราะคนยังไม่หาทางออก คนที่เกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บและตาย แต่ก็แสวงหาสิ่งที่เกิดแก่เจ็บและตาย พระพุทธองค์ถึงตรัสว่า ทำไมไม่หาทางไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตาย ดังนั้นเมื่อผู้คนมีปัญญา พึงตามรักษาจิต ดวงตาจึงไม่ใช่เป็นดวงตาข้างนอก จึงเป็นดวงตาปัญญาที่ส่องกลับเข้ามา ที่จิตข้างใน แสงสว่างที่ส่องไปข้างนอกจึงส่องกลับเข้าใน เมื่อตามรักษาจิตข้างใน ใช้ดวงตาปัญญาสอดส่องข้างใน ก็จะเห็นภายใน ที่ลึกซึ้งขึ้นไปตามลำดับ เหมือนทางลาดของทะเลที่ลึกไปตามลำดับ เรารู้สึกเป็นเนืองเนือง กลับเข้าข้างใน เราไม่ได้กระโจนออกไปข้างนอกหาความรู้ข้างนอก แต่มาหาความรู้ภายใน ไม่ได้หาทรัพย์ภายนอกแต่หาทรัพย์ภายใน ไม่ได้หาปัญญาภายนอกแต่เป็นปัญญาภายใน จึงลึกซึ้งขึ้นไปตามลำดับ ไม่ใช่ลึกลับ ไม่ใช่มองไม่เห็นแต่ลึกซึ้งไปตามลำดับ ลึกซึ้งอย่างไร เห็นว่าจิตก็อยู่ของจิต ความคิดก็อยู่ส่วนความคิด ตรงนี้ความเห็นที่ถูกต้องมาจากอะไร มาจากคำโฆษณา มาจากโยนิโสมนสิการทำในใจโดยแยบคาย ถ้าคำโฆษณาไม่ใช่ความจริง พอเราเอามาทำไว้ในใจ เราก็เห็นผิดไปจากความเป็นจริง แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นความจริง เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ได้ยินได้ฟัง เมื่อเราเอามาทำไว้ในใจคือโยนิโสมนสิการ ความเห็นที่ถูกต้องก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อเราเห็นว่าความคิดดี ความคิดนี้เลิศประเสริฐคนทั้งหลายก็สอนให้แต่คิด และคนก็ชุลมุนในความคิด และที่สุดก็หลุดออกจากความคิดไม่ได้ วนเวียนอยู่ในความคิด ทั้งที่ใช่ความคิดแต่ก็ถูกความคิดเล่นงาน แต่พอฝึกจิตเห็นความจริงว่า ความคิดก็อยู่ส่วนความคิด จิตก็อยู่ส่วนจิต ความคิดนี้มันไม่ใช่ตัวเรา ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสรู้ความจริงนี้ เราก็เอาสิ่งนี้มาทำไว้ในใจ เรียกว่าโยนิโสมนสิการ เรารู้สึกที่จิตเบาๆนี่ก็คือโยนิโสมนสิการคือ ทำไว้ในใจในความรู้สึก รู้สึกไปเนืองๆที่บอกสูดหายใจยาวๆค่อยๆผ่อนลงมาเบาๆที่ฐานของจิต เราไม่ใช่แค่รู้สึกข้างนอกที่สุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง แต่เรารู้สึกในความรู้สึกคืออยู่ที่จิตข้างใน ส่วนสุขส่วนทุกข์ส่วนไม่สุขไม่ทุกข์มันก็มีของมันอยู่ของมัน แต่ตรงนี้เขาเรียกว่ามันแยกออกมา เรารู้สึกไปเนืองๆสบายๆส่วนการทำไว้ในใจที่บอกว่าจิตก็อยู่ของจิตความคิดก็อยู่ส่วนความคิด ตรงนี้มีประโยชน์ เพราะอะไร มันจะเป็นตัวที่เตือนเอาไว้ เขาเรียกว่าจงเตือนตนด้วยตนเอง พอเราเตือนว่าจิตก็อยู่ของจิตความคิดก็อยู่ส่วนความคิด เวลามีความคิดอะไรเกิดขึ้น มันจะได้ไม่ไปยึดว่าเราคิด มีความหงุดหงิดความโกรธมันจะได้ไม่ไปยึดว่าเราโกรธเราหงุดหงิด คือเตือนข้างในเรื่อยๆแต่ มีสิ่งสำคัญคือไม่ได้ไปบังคับความคิด ไม่ได้ไปห้ามความคิดว่าอย่าคิด เราคิดเยอะแล้ว ต้องไปบังคับมันพอบังคับมันจะเครียดไปกดไปข่มความจริง เพราะฉะนั้นสัจธรรมแสดงความจริงให้เห็นว่าบังคับมันไม่ได้ ความคิดบังคับมันไม่ได้ ทำไมบังคับมันไม่ได้ก็เพราะมันไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวเราแล้วมันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวทุกข์ ความคิดมันเป็นตัวทุกข์ ดังนั้นให้เห็นความจริงว่าตัวทุกข์กำลังแสดงอยู่ อย่าเอาตัวทุกข์มาเป็นตัวเรา แล้วถ้าเอามาเป็นตัวเราจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะเศร้าโศกไม่มีวันจบ พอความคิดมันเศร้ามันเสียใจ ก็กลายเป็นเราเสียใจ พอความคิดมันเครียดแค้นก็กลายเป็นเราเครียดแค้น เราเลยหลุดออกจากความทุกข์ไม่ได้ แต่พอเห็นว่าจิตก็อยู่ของจิตความคิดก็อยู่ส่วนความคิดเราเตือนตัวเองไว้อย่างนี้เบาๆถึงมีความคิดที่โมโหน้อยใจเสียใจเครียดแค้นชิงชัง มันก็เป็นแค่ความคิด มันไม่ใช่ตัวเรา แต่มันเป็นตัวทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็น ธรรมดานั่นเอง นี่เขาเรียกว่า เรากำลังเห็นสัจธรรมที่มันกำลังแสดงให้เห็น ผู้มีปัญญาพึงตามรักษาจิตเนี่ยเราก็ดูแลรักษาจิตไปเนืองๆเหมือนดูแลลูกดูแลเด็ก เราก็ดูแลเราไม่ได้บังคับ ไม่ได้ไปจ้องเด็กแต่เรากำลังดูแลเขาห่างๆเขาเรียกว่าใส่ใจ คือมีความรู้สึกอยู่ ไม่ได้ไปอุ้มแต่ก็มองอยู่ ส่งความรู้สึกที่ดีไปอยู่ นี่เขาเรียกว่าทรัพย์ภายใน อริยทรัพย์คือทรัพย์ที่ชนะข้าศึกคือโลภโกรธหลงภายในตนเอง พระอริยะคือพระผู้ชนะข้าศึก ภายในคือโลภโกรธหลงภายใน ดังนั้นเมื่อทุกคนกำลังชนะข้าศึกที่อยู่ภายใน ทุกคนก็จะพบพระตถาคตพระพุทธเจ้าที่อยู่ข้างใน เพราะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรานั่นเอง เรารู้สึกข้างในไปเบาๆสบายๆเราทำไว้ในใจเบาๆจิตก็อยู่ส่วนจิตความคิดก็อยู่ส่วนความคิด เพราะฉะนั้นถึงจะมีความคิดก็มีไปไม่ได้บังคับมันมันก็คิดของมันเพราะสัจธรรมก็แสดงความจริงให้เห็นว่า บังคับมันไม่ได้ เราก็เห็นความจริงที่มันแสดงว่าบังคับไม่ได้ก็เป็นเรื่องของมัน แต่เราทำไว้ในใจเตือนที่ไม่ไปเกาะ สิ่งเหล่านั้น นี่เขาเรียกว่าตามรักษาจิต เราห้ามคนชวนออกไปนอกบ้านไม่ได้แต่เราเตือนตัวเองได้ที่ไม่ออก ใครมาเรียกก็เรียกไปเขาเรียกมาเสร็จเขาก็ผ่านไป มาเรียกอีกก็ผ่านไป นี่เขาเรียกว่าเราหลุดออกจากแรงดึงดูดของสิ่งทั้งหมด มันก็เลยรู้สึกเป็นอิสระ ไม่ถูกทุกสิ่งดึงดูดออกไป เมื่อไม่ถูกทุกสิ่งดึงดูดออกไปเขาเรียกว่าหลุดออกจากบ่วงกรรมได้การกระทำของเรานี่แหละเขาเรียกว่ากรรมที่เป็นไปเพื่อการสิ้นกรรมนั่นเอง เพราะตัณหาคือความดิ้นรนที่จะตามออกไป มันหมด มันจึงไม่ดิ้นรนออกไป เมื่อตัณหาคือความดิ้นรนดับไปความยึดมั่นว่าเป็นเรา ว่าความคิดเป็นเราเราโกรธเราดีใจเราเสียใจมันก็ดับ วิญญาณจึงไม่ไปผูกพันในภพในที่เกิดใดๆวิญญาณจึงดับ ภพก็ดับ เพราะวิญญาณไม่ไปผูกพัน ชาติคือความเกิดใหม่ไม่มีจึงเรียกว่าชาติสิ้นไป เมื่อชาติสิ้นไป การแก่การตายจึงไม่มีเพราะไม่ต้องมาเกิด นี่จึงเรียกว่าอมตะธรรมคือทางไม่ตาย ที่ไม่ตายเพราะไม่ต้องมาเกิด นี่เรียกว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์นั่นเอง นิพพานจึงเป็นสุขอย่างยิ่ง สุขเพราะปลอดจากภัยทั้งปวงนั่นเอง ภายในเราก็สงบไปเรื่อยๆเราตามรักษาจิตไปเนืองๆทุกขณะ ทำไว้ในใจไปทุกขณะมีโยนิโสมนสิการข้างใน ส่วนความคิดอารมณ์ต่างๆจะขึ้นมาก็ขึ้นไปเพราะสัจธรรมกำลังแสดงความจริงให้เห็น แต่ตอนที่เราไม่ได้ฝึกจิต เราไม่รู้จะวางท่าทีกับสัจธรรมทั้งหลายอย่างไร แต่เราพอเราฝึกจิต เราก็วางท่าทีถูกว่าเราบังคับมันไม่ได้นั่นเอง ภายในเราก็สงบไปเรื่อยๆนิ่งก็รู้สึกในความนิ่งสงบก็รู้สึก ในความสงบ พอไม่ไปบังคับความคิด ข้างในก็เลยสบาย พออยู่กับจิตไม่ได้ไปเพ่งที่จิตแค่ใส่ใจแค่รู้สึกอยู่ ก็ไม่ไปติดแม้ภายใน พอไม่ไปกังวลในความคิดจะบังคับความคิดก็ไม่ไปติดแม้ในภายนอก นี่เขาเรียกว่าทางสายกลางไม่ติดทั้งข้างในไม่ติดทั้งข้างนอก ไม่ฟุ้งออกไปข้างนอก แม้มีความคิด ไม่ติดแม้ในความสงบภายในแม้ขณะกำลังสงบ นี่เขาเรียกว่าพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายได้ เรียกว่าจบปริญญา คือกำหนดรู้ทุกข์ได้นั่นเอง เป็นปริญญาแห่งพระพุทธองค์ ภายในเราสงบไปเรื่อยๆก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามเราไม่ต้องรีบลืมตา เรารู้สึกอยู่ข้างในสบายๆที่สงบก็สงบอยู่เบาๆถึงจะมีความคิดก็มีไป ถึงรู้สึกก็รู้สึกไป นี่เรียกว่าไม่ติดทั้งข้างในไม่ติดทั้งข้างนอก เรารู้สึกเป็นภายในบ้าง รู้สึกเป็นภายนอกบ้างแม้ที่ร่างกาย เห็นทั้งความคิดที่มันกำลังเข้ามาทั้งอารมณ์เข้ามา ทั้งความสงบที่เกิดขึ้น ไม่ติดทั้งข้างใน ไม่ติดแม้ข้างนอก แต่เห็นเรื่องราวทั้งหลายชัดเจน ค่อยๆสูดหายใจยาวๆขึ้นมาที่สมองเบาๆซึมซับกระแสจากศีรษะลงมาที่คอที่จิตเบาๆไม่รีบ สูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งนุ่มนวลสบายๆขึ้นมาที่สมองเบาๆค่อยๆซึมซับกระแสจากศีรษะที่คอลงมาที่จิตช้าๆเบาๆสบายๆ สูดหายใจครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่นเบาๆขึ้นไปที่สมองเบาๆก็ค่อยซึมซับกระแสลงมาที่คอที่จิตแผ่ไปทั่วร่าง ให้มีความสุข และเราค่อยๆลืมตาเบาๆสบายๆช้าๆตาทอดต่ำไว้ ตาเราทอดต่ำแต่ก็สังเกตที่จิตไปเบาๆรู้สึกที่ร่างไปเบาๆตามองข้างนอกค่อยๆคลายกลับเข้ามาที่จิตข้างในค่อยๆคลายเบาๆไม่ต้องดึงค่อยๆคลาย ผ่อนลงมาแล้วค่อยๆคลายกลับมาที่จิต แล้วมันก็กระทบมาที่จิตเบาๆรู้สึกที่ร่างไปเบาๆสบายๆไม่รีบ ถึงพระอาจารย์จะบอกให้ออกมาแต่ก็อย่ารีบดูความเหมาะสมตัวเราเอง พอถอยออกมามันจะมีความคิดอะไรต่างๆมีก็มีไปไม่บังคับแต่เราก็เตือนข้างในที่จิตอยู่ว่าจิตก็อยู่ส่วนจิต ความคิดก็อยู่ส่วนความคิด ความคิดมันจะคิดไปในเรื่องนั้นที่ชอบหรือไม่ชอบมันเรื่องของมัน พอฟังเสียงที่ชอบหรือไม่ชอบมันจะคิดมันก็เรื่องของมันแต่เราเตือนข้างในว่า จิตก็อยู่ส่วนจิต ความคิดก็อยู่ส่วนความคิด พอเตือนเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเห็นชัดเจนในสิ่งที่กำลังแวดล้อม พอมันไม่ไปเกาะเกี่ยวสิ่งใดภายในก็มั่นคงขึ้น มีกำลังขึ้นตามลำดับ แล้วเราค่อยๆลืมตาเบาๆสบายๆปรับสายตาให้สูงขึ้นช้าๆตามองไปข้างหน้าเบาๆแล้วก็สูดหายใจอีกครั้งหนึ่งเงยหน้าเบาๆเหมือนเราไปทะเลไปภูเขาไปน้ำตกไปพักผ่อนเบาๆ ตาเรามองไปข้างหน้า เบาๆเงยหน้านิดนึงเราจะรู้สึกว่าสูดหายใจได้โล่งขึ้นเบาขึ้นสบายขึ้น แล้วค่อยๆผ่อนลงมาที่จิตช้าๆอนุโมทนาพวกเราทุกคน ที่มาร่วมกันฝึกจิต บูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติ ให้มีดวงตาปัญญาสว่างไสวมีความสุขตนเองมีความสุขครอบครัวมีความสุขอยู่ที่ใดไปที่ใดก็สว่างไสวมีความสุข ด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จากจิตที่ฝึกดีแล้วเทอญ มาสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นสิริมงคลแก่พวกเราไปพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เจริญในธรรมโชคดีพระธรรมนำทางทุกๆคน